สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบแบบสวยๆกันเลยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะทำด้านหลังนะคะ ไว้ลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็ จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็ มีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่35เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ลักษณะนี้เลย แล้วพับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่18เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลม1ด้านนะคะ แบบนี้แล้วก็มาเริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เรานำริบบิ้นเส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ดึงออกมานะคะ แบบนี้แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็ ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ ตรงนี้ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้แบบนี้ให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้น เส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยค่ะ เส้นสั้นด้านล่างก็ สอดเข้ามาตรงช่องนี้นะคะปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนสอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นนะคะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้ เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ เส้นยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็ จะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้แล้วดันนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้กลีบตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 เส้นนี้ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้ ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3 พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงนะคะ ดันนะคะ ใช้นิ้วชี้แล้วดันตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่4ค่ะ แบบนี้ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ให้เพื่อนดึงกลีบให้เท่ากันเลย เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ได้กลีบประมาณนี้เลย พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้4เส้นมาสอดนะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลย ด้านล่างของเส้นสีชมพูนะคะ จับแบบนี้ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ สอดได้เส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ สอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสอดยาวเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะโผล่ตรงนี้ค่ะ ชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ ชนกับมุมตรงนี้ แล้วก็สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4 พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอดเหมือนเดิมนะคะ สอดจนครบทั้ง4เส้นค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย เส้นสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นเราก็ ดึงนะคะ ดึงกลีบตรงนี้ให้กระชับนิดนึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะมาทำเกสรแล้วก็กลีบด้านในนะคะ มาหมุนเกสรด้านในนะคะ เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้ค่ะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ ริบบิ้นคู่ที่1ค่ะ ตรงนี้ คู่ที่2ทับคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ทับคู่ที่2นะคะ แบบนี้ คู่ที่4ตรงนี้นะคะ ทับคู่ที่3นะคะ ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ 4เส้นนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมามือซ้ายนะคะ ช่วยจับหมุนประคองนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ เราจะดึงตรงนี้ให้ตึงๆแน่นๆนิดนึงนะคะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ เพื่อนๆดึงตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ มุมตรงนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วโป้งกดเกสรตรงนี้เบาๆค่ะ แล้วก็หมุนประมาณ1รอบนะคะ ถึง1รอบครึ่งค่ะ เราจะหมุน1รอบครึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ นิ้วโป้งเราก็กดนะคะ แบบนี้ กดเบาๆนะคะ เราปล่อยริบบิ้นคู่ที่1ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ ปล่อยออกมาลักษณะนี้ เส้นสีขาวกับเส้นสีชมพูนะคะ ปล่อยออกมา เราจะทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ เส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะ เราจะทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ เส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะ ให้เพื่อนนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แบบนี้เลย แล้วก็สอดช่องตรงนี้เลยนะคะ มุมนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ถ้าสอดยากเพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เราก็จะทำเส้นสีขาวเลยนะคะ แบบนี้ สอดใต้ กลีบสีชมพูเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนก็ค่อยๆสอดนะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันค่ะ ใต้กลีบที่1เลยนะคะปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ ตรงนี้ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่2ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ เส้นที่ยังไม่ทำเราก็จับไว้นะคะ แล้วก็ทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ พับริบบิ้นลงมาเลยแบบนี้นะคะ สอดมุมนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ใช้แหนบใช้ดันนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ทำเส้นสีขาวนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดใต้กลีบที่1เลย ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่3นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับนะคะ ทำเส้นสีชมพูค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมา ลักษณะนี้เลย สอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำเส้นสีขาวต่อนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบสีชมพูนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่4นะคะ พับริบบิ้นเส้นสีชมพูลงมา แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำเส้นสีขาวต่อเลย พับริบบิ้นนะคะ ลงมา สอดใต้กลีบที่1นะคะ ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลย กลีบตรงนี้แน่นหลวมแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ พอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ เพื่อนจะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ เราก็ แต่ก็จะเหลือริบบิ้นไว้4เส้นลักษณะนี้นะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้ค่ะ 2เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้ง4คู่เลยนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ เราก็จะสอดนะคะแบบนี้ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัด2เส้นที่เราสอดไปเมื่อกี้ออกนะคะแบบนี้นะคะ เราจะตัดนะคะ เหลือริบบิ้นไว้4เส้นลักษณะนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้ สานลายขัดธรรมดานะคะ นำริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ด้านหลังตรงนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุด แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะหรือเพื่อนจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่เหรียญเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะติดไว้ลักษณะนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ แบบนี้เลย แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ